หลังเขาเล่าเคล็ด สูตรปรับ Andrew ให้ดังเท่ากันยานาริสาใน NVDA สวัสดีครับ ผมช่างป๊อกไอทียินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลังเขาเล่าเคล็ดครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเผยเคล็ดลับ การตั้งค่าเสียง Andrew ใน Narrator ให้มีความดังเท่ากันกับกันยานาริสา ตัวอย่างเสียงอ่านความดังที่ไม่สมดุลเป็นแบบนี้
เพื่อนบ้านเดินมาทักว่า
How are you?
ผมที่กำลังรีบเลยตอบไปว่า
I'm fine.
ขอบคุณครับ เขาก็ทำหน้ามึนแล้วถามต่อ
What's wrong?
ผมเลยหลุดปากตอบไปว่าว่าโรงไหนครับพี่ สุดท้ายเขายืนงง ส่วนผมก็รีบ
Slide.
ถลายหนีออกมาก่อนจะกลายเป็นเรื่อง
Awkward.
กระอักกระอ่วนไปมากกว่านี้ครับ
จะมีเคล็ดลับอย่างไรไปชม เริ่มแรกเราก็จะมาตั้งค่าเสียงไทยกันยานาริสากันก่อนนะครับ โดยจะเลือกใช้เสียงสังเคราะห์แบบ Vocalizer Expressive 2.2 ก็ได้ หรือจะเลือกแบบ Cerence Embedded TTS ก็ได้อีกเช่นกันนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปการตั้งค่าเสียงอ่านกันนะครับ โดยกด NVDA Control V Victor ครับ
NVDA settings, speech, normal configuration, dialog, speech property page, synthesizer grouping, edit read only Cerence Beta TTS.
จากนั้นกดแท็บไปยังเสียงอ่าน Voice เพื่อเลือกเสียงที่ต้องการจะปรับความดังกันนะครับ
Voice, combo box Narisa, Thai, Thailand, collapsed Alt plus, V.
ในตรงนี้ผมเลือกนาริสานะครับ หรือท่านใดจะเลือกกันยาก็ได้อีกเช่นกัน จากนั้นจะกดแท็บไปยังส่วนการปรับความดังวอลลุ่มนะครับ
Volume, slider.
80
Alt plus, O.
ในส่วนความดังหรือวอลลุ่มตรงนี้ให้ปรับไว้ที่ 80 เป็นค่ามาตรฐานนะครับ หรือสามารถเลือกปรับได้ตามความสมดุลหรือตามการใช้งานของแต่ละท่านได้เลยนะครับ กดลูกศรขึ้นหรือลงเพื่อปรับความดัง เมื่อปรับเรียบร้อยกด Enter ได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะไปตั้งค่าเสียงสังเคราะห์ Microsoft Neural Voices กันต่อนะครับ โดยกด NVDA Control S Sierra
Select synthesizer dialog, synthesizer, combo box Cerence Beta TTS collapsed Alt plus, S.
กดลูกศรล่างเลื่อนลงมาหา Microsoft Neural Voices
Microsoft Neural Voices.
เมื่อเจอแล้วกด Enter จากนั้นจะไปยังส่วนการตั้งค่าเสียงอ่าน กด NVDA Ctrl V Victor
NVIDIA Settings, Speech, Normal Configuration, Dialog, Speech Property Page, Synthesizer Grouping, Edit Read Only Microsoft Neural Voices.
กดแท็บไปยัง Voice เพื่อเลือกเสียงอ่าน
Voice, Combo Box Microsoft Andrew Natural HD, English United States, Collapsed Alt plus V.
ในที่นี้ผมเลือกเป็น Microsoft Andrew Natural HD หรือท่านผู้ชมสามารถเลือกเสียงอื่นกันได้ กดแท็บไปยัง Volume เพื่อปรับความดัง
Volume, slider 57 Alt plus O.
ระดับความดังมาตรฐานเราจะปรับไว้ที่ 57 หรือท่านผู้ชมสามารถปรับได้ตามความสมดุลในเสียงที่ท่านเลือกใช้ เมื่อปรับจนพอใจแล้วกด Enter เพื่อบันทึกค่า เมื่อปรับตั้งค่าเสียงอ่านไทยอังกฤษแล้ว เราก็จะสลับไปยังเสียงสังเคราะห์ Multilang NVDA Ctrl S Sierra
Select Synthesizer dialog, Synthesizer, Combo Box Microsoft Neural Voices Collapsed Alt plus S.
กดลูกศรล่างหา Multilang
Multilang.
เมื่อเจอแล้วกด Enter ได้เลย จากนั้นกด Windows M ไปยังหน้า Desktop แล้วเลื่อนอ่านไอคอนได้เลย
Desktop list, Poxa.
1
Of.
17
This PC.
2
Of.
17
Recycle bin.
3
Of.
17
เพียงเท่านี้เสียงอ่านภาษาอังกฤษ Microsoft Andrew ก็จะสมดุลกับภาษาไทยกันยานาลิสากันแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่กับหลังเขาเล่าเคล็ด ผมช่างป๊อกไอทีสวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ